สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบ่าวป้อมมีข่าว มาเล่าให้พี่น้องฟังครับอ่านะครับหัวข้อข่าวครับ สื่อนอกตีข่าวครับหนุ่มไทยเจ๋งทำวิจัย เอาขนไก่มาทำสเต็ก อาหารแห่งอนาคตมาแล้ว ว้าว จากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ รายงานนะครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมามีงานวิจัยของนายสราวุธ กิติบันทร นักศึกษา ชาวไทยในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษที่กำลังทำวิจัยใช้ขนไก่ที่เป็นขยะเหลือทิ้ง ในอุตสาหกรรมอาหารมาแปรรูปทำอาหารที่จะเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับมนุษย์ในอนาคตได้ รายงานระบุว่าสราวุธในวัย สามสิบ ปีกำลังหาทุนเพื่อเดินหน้าทำวิจัยการแปรรูปส่วนประกอบสารอาหารที่พบในขนไก่ มาทำเป็นผงที่สามารถนำไปผลิตเป็นอาหาร ที่เป็นแหล่งโปรตีนไร้ไขมันที่กินได้ น่าสนใจครับพี่น้องทุกท่าน สราวุธระบุว่าขนไก่มีโปรตีนและหากสามารถนำโปรตีนเหล่านี้มาทำอาหารให้ชาวโลก ความต้องการนี้จะช่วยลดขยะลงได้ โดยปัจจุบันในภูมิภาคยุโรป ที่เดียวมีการทิ้งขนไก่จำนวนมากถึง สองจุดสาม ล้านตันต่อปี ขณะ ที่ในเอเชียบริโภคสัตว์ปีกมากกว่า คาดว่าจะมีขยะขนไก่มากกว่าในยุโรปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาปริญญาโทนะครับ ว้าว ในลอนดอนระบุแนวคิดดังกล่าวหลังจาก ยังคงต้องผ่านขั้นตอนการวิจัยและพัฒนาเพิ่มเติม รายงานระบุว่านายขนไก่ที่สราวุธนำไปแปรรูปเป็นอาหารต้นแบบมีทั้งสเต็ก นักเก็ตไก่ นั้นได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ได้ทดลองชิมโดยระบุว่า สัมผัสมีความซับซ้อนและไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าขนไก่จะ สามารถนำมาเป็นอาหารใดๆได้ โดยอาหารตัวอย่างถูกนำไปปรุงเป็นสเต็ก ที่ได้รับเสียงชื่นชมราวกับเป็นอาหารจากร้านระดับมิชลินสตาร์เลยทีเดียว ทั้งนี้ในปัจจุบันอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกกำลังได้รับการวิจัย ขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้เนื้อที่ ผลิตจากโปรตีนพืชและกลุ่มวีแกน และเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากการทำปศุสัตว์ก็มีการนำออกมาวางตลาดบ้างแล้ว โอ้ น่าสนใจครับทุกท่าน อาหารในอนาคต ถ้าวิจัยนะครับ ขนไก่มาเป็นสเต็กมาเป็นอาหารทดแทนได้นะครับ เชื่อว่าขยะลดน้อยลงนี่เป็นความสำเร็จนะครับ ขอชื่นชมนะครับ หนุ่มไทยวัย สามสิบ ปีนะครับ สุดยอดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งบ่าวป้อมนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมจะหาข่าวเด่นๆนะครับ มาให้พี่น้องรับชมรับฟังต่อไปครับ สวัสดีครับ